สวัสดีครับ สวัสดีครับ โย กำ ออกไปสู่โลกกว้าง ยังไม่เลิก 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 ยังไม่ เลิก
This crew sucks.
แม่อ้าวเหี้ยตำรวจมา ไปก่อน ทำไมป้ามึนๆ ป้ามึนก็จัดสักดอก จัดสักดอกหน่อย ป้า เก็บตังค์ก่อน ไปละ บาย เอ้า What the fuck เย็ดรถสวย รถสวย ขอหน่อย
Catch you later.
อ้าว <laughs> ไปโขกหัว เขาทำไมเนี่ย
Don't mess with my seat.
อ้าว ไปแล้ว เร็วเร็วเร็วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยหลบ เอื้อ นี่เอ้ยหลบ เอื้อ เฮ้ยหลบเงี้ยเงี้ยเฮ้ยหลบเงี้ย เฮ้ยเงี้ย เฮ้ยเงี้ย เฮ้ยเงี้ย